สวัสดีค่ะ มาอัปเดตมันม่วงที่เราเพาะกันไว้เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ตอนนี้นี่งอกแล้ว เห็นไหมคะ ออกเป็นใบประมาณนี้แหละ ต้นขนาดนี้ก็จริงๆก็เอาลงปลูกได้แล้วนะ เพราะเดี๋ยวเขาก็จะไปค่อยๆโต ก็ทุกหัวที่ปลูกก็โอเค ได้หมดนะ เดี๋ยวยังไงเราไปลงแปลงปลูกกัน แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะคะ มาแล้วค่ะ ปลูกมันกัน อืม อ่า อันนี้เห็นรากไหม รากเยอะมากเลย ปลูกกับทรายเวลาดึงออกมารากมันจะ ไม่ขาดอะค่ะ ทีนี้เราก็เอามาลงปลูก เห็นไหมคะเนี่ย น่าจะเห็นเนาะ เห็นไหม อันนี้ ดินที่บ้านจะค่อนข้างแข็งนิดนึง ต้องรดน้ำไว้ก่อน เนี่ยค่ะ ก็ปลูกประมาณเนี้ย โอ้ยอาจจะมืดไปนิดนึงนะ ขอโทษที เนี่ยค่ะ ก็ ดินที่บ้านเรามันค่อนข้างจะเป็นทราย แล้วก็แต่ถามว่าปลูกอะไรได้ไหมก็ปลูกได้อยู่ เพราะว่าพื้นดินที่เนี่ย น้ำมันจะค่อนข้างเป็นสนิม แต่ว่าที่เคยปลูกมันมาก็โอเคนะคะ เราเก็บกินทีก็ได้สิบกว่าโลอยู่ ก็ค่อยๆปลูกไป ถ้าเพื่อนๆมีหัวมันที่ว่ากินแล้ว มันกินไม่ทัน หัวมันก็เก็บเพาะอย่างที่เราเพาะลงดินเรียบร้อย นะคะ ก็ปลูกไว้อย่างเงี้ย เดี๋ยว สักประมาณเดือนหนึ่งอ่ะ เอ่อ ก็ ก็ลองดูอีกทีหนึ่ง เอ่อ แต่ว่าสังเกตง่ายๆ ถ้าใบ ใบเขาใหญ่ๆ งามๆ ก็คือ เขาโอเคแล้ว เรา เราขุดเขาไปกินได้ เดี๋ยวพอเสร็จแล้วก็ รดน้ำให้ฉ่ำอีกนิดนึง รดน้ำเช้าเย็นก็ได้นะคะ เพราะว่าอย่างบ้านเราอ่ะ ดินมันค่อนข้างจะแห้ง เราก็ จะรดน้ำบ่อยหน่อย นะคะ อันนี้ก็ เนี่ย รดน้ำ ดินที่นี่มันจะไม่เรียกว่าดิน มันจะเป็นลักษณะของทรายมากกว่า เราเอาหัวที่มันเพิ่ง เพิ่งงอกจากต้นมาลงปลูกด้วย เห็นไหมคะ เนี่ยยังเป็นยอดอ่อนแดงๆ เนี่ย นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะโต เอาดินลงไปให้ มันยึดหัวให้แน่นๆ พอจะเก็บก็ แปลงนี้ก็จะต้องรดน้ำให้มันดินนิ่ม แล้วก็มันจะขุดง่าย โอ้สิบกว่าหัวนี่ก็ ออกมาเวลามันได้ผลผลิตก็ค่อนข้างเยอะนะ ก็ถือว่า อย่างน้อยเราก็ปลูกไว้กินเอง ไม่ต้องไปบำรุงปุ๋ยไม่ต้องอะไรก็ ผักที่นี่มีแต่รดน้ำอย่างเดียว นะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงก็ มาติดตามความคืบหน้ามาอัปเดตให้ดูอีกที ไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาดู บ๊ายบาย